Solanox ของเราเนี่ยเป็นสูตรเข้มข้นพิเศษ ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาผิวที่แก้ไขยาก มันก็เลยทำให้ Solanox เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากใน ตัว Solanox เนี่ยลูกค้าเราเกือบ 100% เลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจับความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ 3-7 วันแรก จะมีบางรายที่เขาเห็นผลในช่วงเดือนแรก แต่เมื่อทานต่อเนื่องเนี่ยปัญหาฝ้าเรื้อรังกระจุดด่างดำหรือสุขภาพผิวต่างๆ จะค่อยๆดีขึ้นกลายเป็นผิวที่แข็งแรงสวยใส ซึ่งตามธรรมดาแล้วอะการจะแก้ปัญหาผิวและปัญหาสุขภาพจากต้นเหตุให้ปลอดภัย ไร้ side effect ในระยะยาวหรือผลข้างเคียงใดๆก็ตามเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 30 ถึง 120 วันนะ แต่ด้วยความที่ Solanox ของเราเนี่ยเป็นสูตรเข้มข้นพิเศษ ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาผิวที่แก้ไขยาก คนที่ต้องการฟื้นฟูทั้งในแง่ของสุขภาพผิว สุขภาพร่างกาย องค์รวมและภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะเลย มันก็เลยทำให้ Solanox เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากในช่วงแรก เป็นตัวที่ช่วยล้างสารพิษภายในร่างกายทั้ง 4 ระบบเลย ทั้งระบบเลือด ระบบตับ ระบบทางเดินอาหาร ระบบผิวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยกำจัดสารพิษ โดยเฉพาะไม่เป็นพิษต่อเซลล์ วิจัยกับทางคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ปลอดภัยสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องระยะยาวและไม่ได้เป็นพิษต่อร่างกาย แต่หนำซ้ำยังทำให้สุขภาพร่างกายสุขภาพผิวเราคงความอ่อนเยาว์ต้านแก่และดูเด็กลงเรื่อยๆ